สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ
เริ่มส่งซิกสวงดออกเสียงโหวตพิธาคาดเสียงสวหนุนเต็มที่ 20 เสียง ผู้สื่อข่าวรายงานจากรัฐสภาถึงการโหวตเลือกนายกที่สวจะเป็นตัวแปรที่สำคัญในการชี้ขาดนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลจะมีคะแนนเสียงถึง 376 เสียงได้เป็นนายกหรือไม่นั้นขณะนี้แกนนำฝ่ายที่กำลังฟอร์มทีมจัดตั้งรัฐบาลเริ่มเดินสายล็อบบี้ขอคะแนนจากสวให้ช่วยโหวตนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี โดยพุ่งเป้าขอคะแนนจากที่สวสายอิสระ 50 คนที่มีที่มาจากการเลือกกันเองในกลุ่มอาชีพต่างๆเนื่องจากสวกลุ่มนี้มี connection ที่คุ้นเคยกับนักการเมืองโดยเฉพาะกลุ่มบ้านใหญ่จนเริ่มเห็นท่าทีของสวในกลุ่มคนดังกล่าวบางส่วนประกาศพร้อมที่จะสนับสนุนนายพิธาเป็นนายก ขณะเดียวกันสวในกลุ่มพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็เริ่มได้รับสัญญาณจากแกนนำกลุ่มมาแล้วให้ลงมติงดออกเสียงการโหวตนายกในรัฐสภา เพื่อแสดงถึงการวางตัวเป็นกลางของสว โดยให้การโหวตนายกเป็นเรื่องเฉพาะของสภาผู้แทนราษฎร โดยสวกลุ่มสองลุงได้ประเมินแล้วว่าเสียงสวกลุ่มอิสระรวมถึงสวบางส่วนที่ต้องการโหวตหนุนนายพิธานั้นจะได้เสียงสนับสนุนเต็มที่อยู่ประมาณ 20 เสียงบวกลบเล็กน้อยและประเมินว่านายพิธาไม่น่าจะได้รับคะแนนสนับสนุนจากสวถึง 63 เสียงซึ่งเมื่อไปรวมกับ 313 เสียงของ 8 พรรคที่จับมือตั้งรัฐบาลจะไม่ถึง 376 เสียงซึ่งไม่เพียงพอส่งนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ ไม่ต้องใช้สมองคิดเลยมนเทียนโหวตนายกตามสสขอปิดสวิตช์สวเวอร์ชั่น 2.0 นายมนเทียนบุญตันสวกล่าวถึงการโหวตเลือกนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีว่าตอนแรกคิดจะงดออกเสียงเพื่อปิดสวิตช์สวตามที่เรียกร้องกันแต่เมื่อถึงตอนนี้ตนจะโหวตตามน้ำคือสสเป็นน้ำเอาอย่างไรตนก็เอาอย่างนั้นไม่ต้องใช้สมองคิดเลยไม่ต้องใช้วิจารณญาณเลยเป็นการปิดสวิตช์สวเวอร์ชั่นใหม่เวอร์ชั่น 2.0 เพราะยังมีมาตรา 272 อยู่จะปิดไปเลยไม่ได้เพราะจำนวนสมาชิกรัฐสภาไม่ได้ลดลง ดังนั้นครั้งนี้เป็นการปิดสวิตช์ตัวเองที่อาจจะแตกต่างไปจากความตั้งใจเดิมที่จะไม่โหวตให้ ซึ่งจะทำให้เสียงไม่พอ เมื่อถามว่าไม่ติดใจเรื่องที่พรรคก้าวไกลจะแก้มาตรา 112 นายมนเทียนกล่าวว่าการแก้มาตรา 112 ไม่ง่ายอย่างที่คิด ต้องใช้เวลาเป็นปีอย่าไปกลัวเลย เรื่องแบบนี้ต้องเปิดพื้นที่ให้คนมานั่งคุยกัน ทั้งคนที่เอามาตรา 112 และคนที่ไม่เอามาตรา 112 เรื่องเกณฑ์ทหารไม่เกณฑ์ทหารเรื่องเหล่านี้แค่เริ่มต้นไม่ใช่ว่าใครมาเป็นนายกแล้วจะประกาศยกเลิกเลยเป็นไปไม่ได้ ต้องใช้กระบวนการร่างกฎหมายเป็นปี ดังนั้นไม่ต้องห่วง เอาแล้วงานนี้ประชาธิปัตย์เตรียมเสนอบทพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเคารพเสียงประชาชน นายอลงกรณ์พลบุตรรักษาการรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้ความเห็นเกี่ยวกับท่าทีของพรรคประชาธิปัตย์ในการจัดตั้งรัฐบาลและการเลือกนายกเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมาว่า พรรคประชาธิปัตย์ประกาศชัดเจนในระหว่างการหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้ว่าจะฟังเสียงของประชาชนในการเลือกตั้งเพื่อกำหนดจุดยืนของพรรคหลังทราบผลการเลือกตั้งเมื่อประชาชนกว่า 14 ล้านคนเลือกพรรคก้าวไกลเป็นอันดับหนึ่งของประเทศทั้งสสแบบเขตเลือกตั้งและสสแบบบัญชีรายชื่อ ดังนั้นพรรคประชาธิปัตย์จะเคารพเสียงของประชาชนด้วยการลงมติสนับสนุนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีโดยไม่มีเงื่อนไขร่วมรัฐบาล หากพรรคก้าวไกล สามารถรวมเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรได้สำเร็จโดยตนจะเสนอแนวทางนี้ต่อที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคชุดรักษาการซึ่งจะมีการประชุมในสัปดาห์หน้ารวมทั้งแกนนำและสมาชิกพรรคทั่วทั้งประเทศ ถึงเวลาที่พรรคประชาธิปัตย์จะต้องช่วยผ่าทางตันที่อาจเกิดขึ้นในการเลือกนายกรัฐมนตรีที่ต้องใช้เสียงสนับสนุนจากสมาชิกรัฐสภาอย่างน้อย 376 เสียงเพื่อให้การเปลี่ยนผ่านรัฐบาลเป็นไปอย่างราบรื่นและรวดเร็วตามเจตนารมณ์ของประชาชนในการเลือกตั้งที่ผ่านมา แม้พรรคประชาธิปัตย์จะโหวตสนับสนุนแคนดิเดตนายกของพรรคก้าวไกลแต่พรรคประชาธิปัตย์ก็พร้อมทำหน้าที่ฝ่ายค้านเพื่อตรวจสอบถ่วงดุลการทำงานของรัฐบาลพรรคก้าวไกล โดยยึดหลักการ 3 ข้อเป็นแนวทางการทำงานของพรรคได้แก่ 1. พรรคประชาธิปัตย์ ยึดมั่นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 2. ประชาธิปไตยสุจริต 3. ประชาธิปไตยอิ่มท้องแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องของประชาชน
ความคืบหน้าล่าสุด 2 ป.ปิดห้องคุย ปัดตอบจับมือเพื่อไทยตั้งรัฐบาล ลอยแพก้าวไกล ตู่โนคอมเมนต์วางมือ เมื่อเวลา 11:30 น.ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจบการประชุมคณะรัฐมนตรีบรรดารัฐมนตรีได้ทยอยเดินออกจากห้องประชุมตึกสันติไมตรีหลังนอกโดยระหว่างที่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเดินออกมานายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ ได้เดินตามออกมาพร้อมระบุว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติเรียกหาทำให้พลเอกประวิตรหันกลับเข้าไปพูดคุยกับพลเอกประยุทธ์โดยทั้งคู่นั้นมีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสจากนั้นพลเอกประวิตรให้สัมภาษณ์ถึงเส้นทางการเมืองจากนี้จะเป็นอย่างไรหรือรอดูให้จัดตั้งรัฐบาลได้ก่อนโดยพลเอกประวิตรยิ้มแต่ไม่ตอบคำถามเมื่อถามย้ำว่าวันนี้ได้คุยกับพลเอกประยุทธ์หรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวว่าคุย ไม่มีอะไรนะเมื่อถามว่าในอนาคตจะร่วมงานกันหรือไม่พลเอกประวิตรไม่ตอบคำถามและเดินออกจากทำเนียบรัฐบาลทันที ด้านพลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้เรายังคงทำหน้าที่เป็นรัฐบาลทำหน้าที่ที่เรานั้นต้องทำต่อไปให้ดีที่สุด ตนอยากกล่าวในนามของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีถึงประชาชนที่เคารพถึงระยะเวลาที่ผ่านมาหลายปีนั้น ขอขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจในการทำงานของตนและรัฐบาลมาตลอด พวกเราทุกคนก็ทราบดีว่าเมื่อผ่านการเลือกตั้งผ่านกระบวนการตามระบอบประชาธิปไตยมาแล้วผมต้องขอขอบคุณทุกคนที่ออกมาใช้สิทธิ์และขอยินดีกับทุกพรรคที่ได้คะแนนเสียงจากประชาชนพลเอกประยุทธ์กล่าว พลเอกประยุทธ์กล่าวว่า จากนี้เป็นขั้นตอนการจัดตั้งรัฐบาลก็ยินดีและหลังจากนี้ขอให้คนไทยทุกคนร่วมมือกันสร้างความรักสามัคคีความมีเสถียรภาพของประเทศชาติโดยปราศจากความขัดแย้งร่วมมือกันพัฒนาชาติบ้านเมืองต่อไปทั้งนี้เพื่อให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติให้มั่นคงและปลอดภัยทั้งนี้เพื่อความเจริญก้าวหน้าของประเทศชาติและอนาคตของคนไทยทุกคนตลอดไปสำหรับผมนั้นระหว่างที่รอรัฐบาลใหม่จะปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีและหัวหน้ารัฐบาลต่อไปให้ดีที่สุด ผู้สื่อข่าวถามย้ำว่าหลังจากนี้จะหันหลังให้กับการเมืองหรือไม่หรือจะอยู่ช่วยต่อไปนายกรัฐมนตรียิ้มพร้อมกล่าวสั้นๆว่า no comment คืบหน้าล่าสุดวิษณุรอดูก้าวไกลรวมเสียงตั้งรัฐบาลเชื่อไม่เกิดสุญญากาศปัดไม่รู้สวจ่อไม่ยกมือ เมื่อเวลา 8:30 น.ที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกลหลังคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ประกาศผลการเลือกตั้งของพรรคที่มีคะแนนเสียงอันดับหนึ่งว่าเป็นอย่างที่ทุกคนพูดถือเป็นภาระหน้าที่ของพรรคก้าวไกลที่จะต้องรวบรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลตามขั้นตอน ผู้สื่อข่าวถามว่าจะฝ่าด่านสวได้หรือไม่เพราะหลายคนนั้นระบุในทำนองว่าจะไม่โหวตนายกรัฐมนตรีนายวิษณุกล่าวว่าไม่ทราบเพราะขณะนี้สวมีความเห็นที่แตกต่างหลากหลาย ถ้าไปถามคนนั้นก็พูดอย่างคนนี้ก็พูดอย่าง250คนคิดไม่เหมือนกันหรอก หากค่อยๆพูดกันก็คงได้ ขอให้เชื่อตนว่า ปรารถนาสารพัดในปฐพี เอาไมตรีแลกได้ดังใจจงถ้าใจถ้าจงด่ากันก็คงนะพูดกันไม่รู้เรื่องแต่ถ้าทำความเข้าใจกันเหมือนที่บางคนกำลังพยายามทำความเข้าใจก็เป็นเรื่องที่ดีเมื่อถามว่าเกิดสุญญากาศทางการเมืองหรือไม่ถ้าภายใน3เดือนนี้ยังตั้งรัฐบาลไม่ได้นายวิษณุกล่าวยืนยันว่าไม่มีคำว่าสุญญากาศจะช้านิดช้าหน่อยนะก็ไม่เรียกว่าสุญญากาศอย่างน้อยช่วง2เดือนนี้กกต.ต้องประกาศรับรองจากนั้นน่ะจึงเข้าสู่ช่วงเวลา รัฐพิธีเปิดสมัยการประชุมเพื่อเลือกประธานสภาและเป็นขั้นตอนของประธานสภาที่จะกำหนด ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเลือกได้ก็เลือก หากเลือกไม่ได้ก็เลือกไปเรื่อยๆไม่เป็นไรไม่น่ามีปัญหาขอย้ำว่าสุญญากาศจะมีได้อย่างไรในเมื่อตอนนี้ยังมีรัฐบาลรักษาการอยู่ ผู้สื่อข่าวถามว่าคณะรัฐมนตรีมีเรื่องต้องขอกกต.ให้ดำเนินการอีกหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่า ถ้าจะมีก็คือเรื่องของการแต่งตั้งข้าราชการบางตำแหน่งการประชุมครั้งที่ผ่านมาก็มีวาระที่จะขอไปแต่ก็เก็บเอาไว้ก่อนเพื่อรอให้พ้นช่วงเลือกตั้งเนื่องจากกลัวจะเป็นข้อครหาให้คุณให้โทษก่อนการเลือกตั้งแต่ในความเป็นจริงหน่วยราชการรายงานมาว่ามีความจำเป็นไม่กี่ตำแหน่งอย่างเช่นผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติที่ยังมีตำแหน่งว่างอยู่เมื่อถามถึงกรณีกกต.อนุมัติให้ครม.ใช้จ่ายงบในกรณีฉุกเฉินวงเงินกว่าหมื่นล้านบาทเพื่อช่วยบรรเทาค่าไฟในเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมนายวิษณุกล่าวว่าก็ต้องแจ้งให้ครม.รับทราบเพื่อดำเนินการเบิกจ่ายงบประมาณตามขั้นตอนต่อไป